ด้วยเหตุที่คุณลัดดาเตชะกมลสุขตระกูลเตชะกมลสุข ตั้งจิตร่วมกับเราในกองบุญกฐินมีพระพุทธชินราชเป็นพระประจำกองกฐิน หากจะต้องแสดงความคุ้มครองอนุเคราะห์หรือแจ้งเจตนารมณ์ใดๆ ก็คงจะต้องยกองค์เจ็ดในพระพุทธชินราชมาเป็นสักขีพยาน แกะดำคัมภีร์ชีวิตขออธิษฐานจิตผ่านองค์เจ็ดคือองค์แห่งการตรัสรู้ขององค์พระตถาคตเจ้าในโพชฌงค์เจ็ดนี้ แกะดำ และดวงทิพย์ดวงธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกล่าวผ่านพระพุทธชินราชราชแห่งชัยชนะ ขอมอบชื่อที่เป็นมงคล ที่เป็นมงคลให้กับคุณพ่อประสิทธิ์ว่า ชัยยะ ประสิทธิ์ แต่ให้เอาไม้กะลันออกให้เป็นว่าประสิทธิ จากประสิทธิ์ที่มีกะลันปิดเสียงของทอทอทงสระอี ให้เอากะลันออกซะ จะได้ประสิทธิ แต่ต้องนำหน้าด้วยคำว่าชัยยะชอช้างยอยักษ์ สระอะ ประสิทธิ์ตัวเนี้ยเอากะลันออกจากทอสลีตัวทอทงซะให้เป็นประสิทธิ ชัยยะประสิทธิ แล้วก็ท่องว่า นะโมเมพุทธเตชะสาม รัตนตยธรรมิกา เตชะปสิทธิปสีเทวา นารายปาราเมสุราม สิทธิพระมาจอินทราจาม จตุโลกา คัมภีราคากา สมุทธาภูตุงคังคาม จะสะพรัมพระชัยยปาสิทธิภาวันตุเต มอบชื่อให้แล้วเนอะไปเปลี่ยนซะนะไปเปลี่ยนให้ตามนี้แล้วมาฟังว่า ชัยประสิทธิ ชื่อนี้ที่ผมตั้งผมรวมเอาองค์เจ็ดขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใส่ให้ใช่ไหมใช่ครับที่อากาสานัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโส